นครพนม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นครพนมนี้มีอะไร เด่นๆมาโชว์มั่งครับวันนี้
เส้นกกครับ
กกใช่ไหมครับโอ้สวยมากเลยอ่ะ
ครับ นี่ก็เป็น ใยสับปะรดครับ
ใยสับปะรด เอาส่วนส่วนของใยมันมาทำยังไงครับ ออกมาเป็นเส้น กรรมวิธียังไงบ้างครับ
เอาไปรีดครับ รีดเอาเส้นใย
อ๋อ
แล้วก็มาต้มมา
อ๋อแล้วความทนทานเป็นยังไงครับ
ทอ มาทอกับ ผสมกับฝ้ายครับตัวนี้
อืม สีต้องย้อมสีธรรมชาติได้ไหมครับเนี่ย พวกเนี้ยสีเนี่ย
ครับ
อืม ทำยากไหมครับ
ยาก
ยากอยู่ใช่ไหม อันนี้คือ ชาวบ้านทำหรือว่าเป็นโรงงานหรือเป็นยังไง
ชาวบ้านทำร่วมกับแบรนด์ทอครับ
อ๋อ ทอ อันนี้คือบริษัททอเหรอครับ อืม มันเป็นงานวิจัยไหมครับเนี่ยหรือยังไงอ่า เป็นผลิตภัณฑ์ อันนี้คือการสาน
นี่เป็นเครื่องเครื่องทอเสื่อกกครับ
เสื่ออ๋อเหมือนทอสาดทอผ้าเลยเนาะ อ๋อ อืมก็สอด แล้วก็พลิกไปพลิกมาแล้วก็ เขาเรียก อ่าทอเสื่อ
แบบต่อเนื่องครับตัวนี้
อืม
เราทอได้ถึงจนหมดก็ได้นะครับ ประมาณหนึ่งสองร้อยเมตรนะครับ
โอ้
เราก็ไม่ต้องไม่ต้องสานไม่ต้องถึงเครือใหม่ครับ
อ๋อสองร้อยเมตรเลย
ทอได้ ครับ
โอ้
แล้วก็เก็บ ไว้ข้างล่าง
ม้วนไว้ข้างล่าง
นี่จะเป็นเครื่องต้นแบบครับตัวนี้
อืม อืมฮึ อืม อันนี้เป็นอ่าผลงานของนักศึกษาไหมครับ หรือของอาจารย์
เป็นวิจัยอาจารย์ครับ
วิจัยของอาจารย์อ๋อ
ตัวนี้จะจดสูติบัตรนะครับ
จดแล้วใช่ไหมครับ สามารถทำคนเดียว
ครับทอคนเดียวครับ
ต่อคนเดียวแล้วก็มีไอ้ที่สอดมีโดยอัตโนมัติ
ใช้แมนนวลหมดทั้งหมดเลยครับ
อ่า แมนนวลแต่ว่าไม่ไม่ใช้เครื่องจักรแต่ว่าแมนนวลแต่ว่า มันจะไปอัตโนมัติ ตรงนี้ใช่ไหมที่สอดตรงเนี้ย ผมเข้าใจถูกไหม
ดึงไปตัวนี้ แล้วก็สอดเข้ามา
อ๋อ อ๋อดึงเข้าดึงออกตรงนี้อ๋อ
ลองถอดดู
อ๋อ อ่าโอเคโอเค อ๋อแล้วแล้วไอ้ไอ้เส้นมันวางตรงไหนครับ เส้นมันจะดึงเส้นจากตรงไหนครับ เส้นมันจะวางตรงไหน อ๋อ อ๋อโอเคโอเค โอ้ทำได้รวดเร็วมากเลยทำคนเดียวก็ได้เพราะว่ามันปุ๊บแล้วก็ดึงเข้ามา